เพราะฉะนั้นเรากำลังเจอไวรัสที่เก่งกว่าเดิมเยอะเลยในการแพร่กระจายเชื้อ
โอ้โห ครับ ทีนี้พอมาในจังหวะนี้แล้วนะครับหลายๆคนเริ่มพูดถึงเรื่องเข็ม3กันว่าเราควรจะมองหาวัคซีนลักษณะไหนดีครับอาจารย์สำหรับการ booster ของเราและควรได้รับเมื่อไหร่ครับ
ตอนแรกเราก็จะเห็นการระบาดเนี่ยเป็นของไวรัสที่มาจากจีนนะครับเขาก็เรียกเป็นอู่ฮั่นไวรัสแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพอสักพักหนึ่งก็จะมีสายพันธุ์ต่างๆเข้ามาทดแทนละก็เป็นอัลฟาหรือว่าอังกฤษ
อังกฤษ เป็นต้นนะครับ
นะครับ ครับแล้วตอนนี้เรากำลังเจอสายพันธุ์เดลต้านะครับซึ่งถ้าเทียบคุณสมบัติในการความสามารถในการแพร่กระจายเนี่ยนะครับถ้าเราสายพันธุ์อู่ฮั่นหรือว่าสายพันธุ์ดั้งเดิมเป็นตัวตั้งต้นเนี่ยนะครับอัลฟาเนี่ยจะติดเชื้อได้ง่ายกว่าสายพันธุ์อู่ฮั่นประมาณ 1-2 เท่าแล้วก็ตอนนี้เรากำลังเจอ
เดลต้า
เดลต้าซึ่งจะเก่งกว่าอัลฟาอีกประมาณ 1-2 เท่าเพราะฉะนั้นเรากำลังเจอไวรัสที่เก่งกว่าเดิมเยอะเลยในการแพร่กระจายเชื้อไวรัสตัวนี้มันมีคุณสมบัติในการที่มันกลายพันธุ์ตรงด้านนอกของมันทำให้หลบการสร้างแอนติบอดีที่เกิดจากการติดเชื้อครั้งก่อนแล้วก็วัคซีนด้วยคือปกติเนี่ยเวลาคนติดเชื้อครั้งแรกเนี่ยนะครับร่างกายก็จะมีการสร้างแอนติบอดีหรือว่าภูมิคุ้มกันขึ้นมาจัดการกับไวรัสเราจะสามารถที่จะป้องกันการติดเชื้อไวรัสในครั้งถัดไปได้เลยไม่ค่อยมีการติดเชื้อซ้ำครับแต่ว่าในการติดเชื้อเดลต้าเนี่ยนะครับไวรัสเนี่ยมันสามารถหลบการติดเชื้อครั้งก่อนได้เช่นตอนแรกเคยติดเชื้ออู่ฮั่นเมื่อปีที่แล้ว
โอ้โห ครับ ครับ แต่ว่าคนที่เคยติดอู่ฮั่นหรือติดสายพันธุ์อังกฤษมาก็นอนใจไม่ได้
คราว ก็อาจจะติดซ้ำใช่ครับใช่ครับ ข้อมูลที่เรามีอยู่ก็คือคนที่ฉีดแอสตราครบ2เข็มแล้วก็ซีโนแวคครบ 2เข็มเนี่ยอะไรมันลดลงมากกว่ากันข้อมูลตอนนี้คือซีโนแวคมันลดเพราะฉะนั้นกลุ่มที่ได้ซีโนแวคครบ2เข็มเนี่ยนะครับในช่วงเดลต้าระบาดเนี่ยน่าจะต้องกระตุ้นก่อนนะครับส่วนการกระตุ้นเป็นอะไรนะครับในมือตอนนี้มีแอสตราในอนาคตจะมี
ครับ ครับ
mRNA เป็น
ครับ
นะครับเป็นไฟเซอร์หรือว่าโมเดอร์นาเนี่ยอะไรก็ได้ครับเพียงแต่ว่าข้อมูลจะเป็น
ครับ
mRNA ที่กระตุ้นภูมิได้ดีกว่าแต่อย่างไรก็ตามตอนนี้ถ้ามี แอสตราเซเนกาวัคซีนอยู่ก็สามารถใช้ได้ครับเข้าใจว่าตัว แอสตราเนี่ยนะครับสามารถใช้กระตุ้นเป็นเข็มที่3ได้แล้วมันก็จะทำให้ตัว
ครับ
T cell เนี่ยนะครับมันอาจจะทำงานดีขึ้น T cell ในร่างกายมันเป็นตัวช่วยทำให้ลดความรุนแรงเวลาติดเชื้อนะครับ
หลายท่านก็เริ่มพูดถึงวัคซีนใหม่ๆอื่นๆนะครับเช่นโปรตีน particle ครับอาจารย์
ก็เป็นอีกแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับซึ่งก็ต้องอาจจะถูกนำเข้ามาเพราะว่าในมือเนี่ยนะครับควรจะมีวัคซีนหลายๆชนิดให้เลือก
อืมครับ
นะครับเพราะว่ามันจะมีบางทีบางคนกินฉีดแบบนู้นไม่ได้ฉีดแบบนี้ไม่ได้แล้วก็การเข้าถึงวัคซีนเนี่ยบางทีวัคซีนช่วงนี้มันอาจจะไม่พอควรจะมีหลายๆแพลตฟอร์มเพื่อจะให้ได้ใช้อย่างทั่วถึงตอนนี้ก็เหมือนกับการที่เราต้องพยายามทำให้ทุกคนได้รับวัคซีนได้เร็วที่สุด
ครับ เพราะว่าก็เห็นได้ชัดเจนนะครับว่าผู้ที่ได้รับกับผู้ที่ไม่ได้รับเนี่ยลักษณะความรุนแรงของอาการแล้วก็อัตราการเสียชีวิตก็ต่างกันจริงๆ
ตอนนี้สิ่งที่ต้องทำในการควบคุมการระบาดเนี่ยนะครับมันมี2 แบบแบบแรกคือระยะสั้น
ครับ ครับ
เราเห็นตัวเลขขึ้นเป็นหมื่นอีกหน่อยเป็นหมื่นกว่าเนี่ยนะครับการทำไงให้มันลดลงการฉีดวัคซีนไม่ได้ช่วยวันนี้นะครับการที่จะช่วยกันในวันนี้นะครับที่จะทำให้ตัวเลขมันลดลงก็คือทุกคนต้องพยายามรักษาระเบียบวินัยในการป้องกันการแพร่กระจายเชื้อแล้วก็รัฐเองก็ควรจะต้องออกมาตรการในการที่จะควบคุมการเคลื่อนย้ายของคนอันนี้จะเป็นการควบคุมเคสที่เพิ่มขึ้นในระยะสั้นส่วนในระยะยาวเนี่ยนะครับการออกมาตรการก็มีส่วนช่วยได้บ้างแล้วก็วัคซีนเนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วย
ครับ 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 ครับ
สำคัญที่สุดเพราะว่าวัคซีนที่ดีเนี่ยท้ายมันจะป้องกันการระบาดได้ด้วยครับอะไรก็ตามที่ยังคุมการระบาดไม่ได้เราไม่มีทางหลีกเลี่ยงไวรัสกลายพันธุ์ได้หรอกสุดท้ายมันก็จะมีสายพันธุ์ใหม่เกิดขึ้นมาแน่ๆนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเรา
ครับ
immunize หรือว่าฉีดวัคซีนไปพอเนี่ยเราก็จะสู้กับไวรัสที่มันกลายพันธุ์ได้สุดท้ายเราก็จะอยู่กับมันมันก็จะกลายเป็นเชื้อที่มันอยู่กับเราไปนะครับมันอาจจะกลายเป็นอย่างนั้นในที่สุดมีหลายประเทศนะครับเขาเริ่มประกาศแล้วว่าเราจะอยู่กับไวรัส
ครับ ก็คงไม่ใช่เรื่องของระดับประเทศอย่างเดียวคงต้องคิดแบบประชากรของโลกแล้วช่วยกันด้วยในอนาคต
ใช่ครับใช่ครับอันนี้มันเป็น global crisis ถ้าหายก็ต้องหายทั้งโลกนะครับช่วยกันฮีล
อย่างที่เห็นก็คนไทยเราก็ค่อนข้างที่จะมีความสามารถในการดูแลตัวเองได้ค่อนข้างดีเลยนะครับอาจารย์ครับจากที่ผ่านมาจากสถิติตางๆก่อนหน้าที่มีเดลต้าเนี่ยนะฮะก็ถือว่าควบคุมได้พอสมควรทีเดียวแต่อันนี้ก็ถือว่าการระบาดครั้งนี้ก็มีจากการกลายพันธุ์ที่มันติดง่ายจริงๆด้วยถูกต้องไหมครับที่ทำให้เราเข้มข้นกว่าเดิม
ค่รับ ครับ ครับ มันเป็นหลายปัจจัยเพราะว่าเรากำลังเจอกับไวรัสที่ติดได้ง่ายกว่าเดิมในช่วงที่เดลต้าระบาดในกรุงเทพเนี่ยเราลดการ์ดลงด้วยวัคซีนเรายังไม่พอเลยทำให้การควบคุมมันยังไม่ดีเท่าไหร่
ก็จะเห็นเลยว่าปัญหาเรื่องของโควิดเนี่ยก็เป็นปัญหาที่หลากหลายมิติทีเดียวนะครับทั้งเรื่องของการบริหารจัดการทั้งเรื่องของการตามสถานการณ์แล้วก็ปรับตัวให้ทันกับเชื้อที่มันเปลี่ยนไปนั่นเองนี่ขอบพระคุณท่านอาจารย์โอภาสมากๆเลยนะครับเชื่อเลยว่าเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์มากๆแล้วก็ไขข้อข้องใจอาจจะลดความตื่นตระหนกในบางอย่างไปได้นะครับแล้วก็มีความเข้าใจในการบริหารจัดการนะครับในโรคโควิดของเราด้วยมากขึ้นนะครับขอบพระคุณมากๆเลยครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับ